ชีวิตช่วงนี้นะครับมันก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นนะช่วงปิดฤดูกาล ไม่มีบอลเตะไม่มีอะไรให้พูดถึงก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการซื้อขายตัวผู้เล่นใครจะย้ายมาใครจะย้ายไปนะแล้วก็จะวนเวียนอยู่เนี่ย สองคนนะของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูนะ วนกันไปวนกันมาเป็นวังน้ำวนเลย นะก่อนอื่นเลยว่าแล้วนะฮะอัปเดตเรื่องของดาร์วินนูนเยส เมื่อคืนนี้ก็ ไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนะครับก็จะมีข่าวก็สิบซุบซิบออกมาว่าอ่ะ เจ้าตัวได้บอกกับเพื่อนนะฮะได้บอกกับญาติญาติแล้วว่า จะย้ายมาสวมเครื่องนุ่งห่มของหงแดงแน่ๆแล้วก็ลิเวอร์พูล ก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนะครับดาร์วินนูนเยสเนี่ยดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยให้กับเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่า loading อยู่กำลังโหลดอยู่นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็อย่างที่ผมบอกทุกวันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็ว ไม่ไม่น่าจะกินแห้วนะไม่น่าจะแห้วแดก ทีนี้ไปดู เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะครับโอเคอาจจะมี เรื่องเรื่องที่จะพยายามไปปาดหน้าลิเวอร์พูลนะฮะเรื่องของนูนเยสแต่ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้มีอะไรจริงจังนะฮะน่าจะเป็นข่าวลือ ด้วยซ้ำ นะเพราะว่าเป้าหมายหลักจริงๆเนี่ยอยู่ที่มิดฟิลด์ตัวตัวกลางอย่างแฟรงกี้เดยอง ซึ่งผมก็พูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับอัปเดตล่าสุดอ่านี้ล่าสุดเลยนะครับขอแบ่งเป็นสองส่วนนะคือการซื้อแฟรงกี้เดยองเนี่ย ข้อแรกเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าบาร์เซโลนาเขาพร้อมขายนะครับนานๆจะเจอบาร์เซโลนาพร้อมขายดาราของตัวเองแบบนี้สักทีเพราะว่าเขาต้องการเงินร้อนเงินนั่นแหละนะเขาเขาเขาพร้อมขายแต่เดยองเนี่ย ไม่มีทีท่าว่าอยากจะมาอยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทีท่าว่าอยากจะอุทิศวิญญาณที่ปีศาจแดงนะครับแต่ล่าสุดนะอันนี้เป็นข่าวดี สำหรับเด็กผีทุกหมู่เหล่าเลยล่าสุดนะครับ รายงานข่าวกล่าวว่า แฟรงกี้เดยองใจอ่อนแล้วนะฮะน้ำหยดลงหินนะก็อย่างน้อยๆเนี่ยเดยองกับเทนฮากเขาก็เป็นเจ้านายลูกน้องกันมาก่อนมีความผูกพันเคยอยู่ด้วยกันกันมาก่อนเคยปลุกปั้นกันมาก่อนสมัย อยู่ด้วยกันที่อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเพราะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าแบบถ้าเขาตัดเยื่อใยเลยถ้าเขาแบบเอ้ยยังไงกูก็ไม่ไปหัวเด็ดตีนขาดเนี่ยเขาก็คงไม่คุยกับเทนฮากไม่ให้มีข่าวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายว่า มันก็มีมูลมันก็แบบมันก็จริงๆมันก็มีใจอยู่เหมือนกันอย่างน้อยๆมันไม่ได้ชอบแมนยูไม่ได้อยากมาอยู่แมนยูไม่ได้อยากมาตกต่ำแต่อย่างน้อยๆอย่างที่ผมบอกก็มีเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากทีนี้มันก็เข้าแก๊ปเลยนะครับคือ บาร์เซโลนา พร้อมที่จะปล่อยตัว แฟรงกี้เดยองในวงเล็บว่า ถ้าได้ราคาที่ตัวเองพึงพอใจ สองนะครับคือแฟรงกี้เดยองมีใจอยากจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุด นะใจอ่อนและถูกสะกิดอย่างที่ผมบอกนะครับถูกสะกิดทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เคลิบเคลิ้มนะแล้วก็ที่สำคัญอยู่ไปอยู่มาคนเราเนี่ยอาจจะรักกันไม่มากอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวก็เห็นอกเห็นใจ รักกันเอากันถุยไม่ใช่ก็อยู่ด้วยกันได้กันเองนะครับปัญหานะฮะปัญหาตอนนี้ ก็คือ แมนยูกับบาร์ซ่าต้องไปตกลงค่าตัวที่เหมาะสมกันนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเขาซื้อ แฟรงกี้เดยองมาจากอาแจ็กซ์เมื่อ สองพันสิบเก้า นะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก็ราคารุนแรงเอาการ สักประมาณหกสิบเจ็ดล้านปอนด์อะปอนด์ไม่ใช่ปอนด์นะเขาซื้อมาหกสิบเจ็ดล้านปอนด์ ใช้ไปสามปีเขาต้องการขายแมนยูตามข่าวนะฮะขายให้แมนยูตามข่าวเนี่ยก็คือหกสิบแปดล้านปอนด์อุ้ยได้กำไรด้วยล้านหนึ่งเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า แมนยูก็อย่างที่บอกอ้าวเฮ้ยขอต่อก่อนนะขั้นแรกก็ยื่นไปสักประมาณสี่สิบห้าล้านเขารีบถีบกลับมาเลยทีเดียวนะก็แน่นอนคือเขาตั้งราคาไว้หกสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดล้านเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็อยากได้เนี่ยถ้าต่ำกว่าก็อาจจะได้สักหกสิบล้านหกสิบห้าล้านอะไรประมาณนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองซื้อขายตัวผู้เล่นกันถามผมนะโอเคแมนยูอาจจะมีนโยบายใหม่ถ้ามันแพงเกินจริงก็ไม่ต้องไปซื้อแต่ถามว่าเดยองแพงเกินจริงหรือเปล่าก็บาซ่าเขาซื้อมาหกสิบเจ็ดเขาขายหกสิบแปดมันก็สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นเอามา เออ